วันนี้พามาดู power ทั้ง สี่ รุ่นนะคะ มี power ที่ใช้ในบ้านแล้วก็มี power ที่ใช้กลางแจ้งค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู power ฝั่งนี้กันก่อนนะคะ จะเป็น power ใช้งานในบ้าน รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว power สอง ช่องค่ะ รุ่น เอ็กซ์ สามสองศูนย์ นะคะกำลังอยู่ที่ข้างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ จะเป็นตัว power เริ่มต้นเลยค่ะตัวนี้ ดีไซน์ทันสมัยนะคะ มีน้ำหนักที่เบาค่ะ ต่อมาเป็น power ด้านล่างนะคะ เป็น power สอง ช่องเหมือนกันค่ะ รุ่น วาย เอ หนึ่ง กำลังขับข้างละ สองร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็น power หม้อแปลงนะคะ ขับเต็มขับอิ่มแน่นอนค่ะ ก็จะมีน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นเมื่อกี้นะคะสำหรับ power ฝั่งนี้นะคะ จะเหมาะเอาไว้ขับลำโพงตั้งแต่ แปด นิ้วถึง สิบ นิ้วเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น power นะคะที่เอาไว้ใช้ขับกลางแจ้งค่ะ เป็น power ตัวใหญ่เลยค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็น power สี่ ช่องค่ะ รุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะคะกำลังขับจะอยู่ที่ช่องละ หนึ่งพัน วัตต์ เอาไปขับกลางแจ้งตัวนี้เหลือๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น power สี่ ช่องค่ะ รุ่น พี สี่ สี่ร้อย นะคะกำลังขับข้างละ สี่ร้อย วัตต์ค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะดูทันสมัยแล้วก็ดุดันค่ะ ตอนนี้ขับกลางแจ้งเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ power ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเหมาะเอาไว้ขับลำโพงนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง นิ้วไปจนถึง สิบแปด นิ้วเลยค่ะ ขับได้มากสุดถึง แปด ใบเลยค่ะ หากสนใจสั่งซื้อ power รุ่นไหนนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการปลายทางค่ะ